สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อมากินข้าวกับลาบไก่เด้อจ้าพี่น้อง ลาบไก่จ้ะ ยกให้ดูก่อน ลาบไก่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ อันนี้กับเมนูผักต้ม น้ำพริกปลาทูจ้ะ ผักต้มจ้ะ ถาดมันเล็ก ต้องเอาซ่อนกันจังซี่ เอาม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 าจวดจัดฟัดบึ้มเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอช้า ข้าวเหนียวคือเก่าเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวยายแก้วคือเก่า อันนั้นที่หลังเขาเลย YouTube อร่อยพี่น้อง เดี๋ยววันหลังยายแก้วจะเขียนเนี่ย ทาเปลือกตาสีแดง ทานี่สีแดง ทาหนวดสีแดง ทาจมูกสีแดง แต่งเป็นงิ้วแม่พี่น้อง มันดูที่มันอยากไม่ปังนี่นะ ข้อยสิเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง มันอยากบ่ปัง ไปเปิดเลยนะ น่ะ น่ะ สองถุงด้วย เขาก็ไม่รวมใส่ถุงเดียวมาเนาะ เขาน่าจะใส่ถุงเดียวให้มึง
เอาหยก
วางไว้จะแค่
มันยกหมด
เทออกเลยเหรอแม่
วางไว้จะแค่
เทออกเลยเหรอ
ฮะ เทออกเลย
หยกเอาอันไหนให้หยกเลือก
วางเลย
ถามเฉยหยกเอาอันไหน
ช็อกโกแลตกับซอสแดงอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ
จานหนูใช่ไหม
เออ วางไว้
หนูแค่ไปซื้อน้ำตาล
ลาบไก่เนาะ ลาบไก่
ปิดไม่ลงอ่ะ แม่เอา
เอาใส่เลย ใส่เต็มแก้วเลยนะ ปลาทูข่อยเนี่ยข่อยต้องกินประจำนะ กินทุกมื้อก็ว่าได้ ลองวะ ข่อยจะกินทุกมื้อเลยพี่น้อง ปลาทูข่อยอะ
ช้อนนี่
เดี๋ยวไปกินกับไอ้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง แซ่บแซ่บอ่ะ บีบใส่มะนาวเข้าไปอีกหน่อย จวดจาดฟาดบึ้มเลย ข่อยบ่ได้บีบหลาย ข่อยเอาใส่แต่น้ำมะขามเปียกจ้ะ แล้วก็มาบีบข้างนอกเอา รส อร่อย นานๆ ได้กินลาบไก่พี่น้อง
เอามาบีบใส่
ทีแรกข่อยว่าจะลาบปลาทูแหละ <coughs> ตอนแรกข่อยว่าจะลาบปลาทู ข่อยเลยบ่ลาบ ข่อยว่าเป็นลาบไก่เลย อร่อย ต้นไอ้นั่น หัวหอมใหญ่ ข่อยฝานมาเท่าน้ำตาข่อยไหลร่วง ลุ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  หอม หอมหัวใหญ่พี่น้อง น้ำตาแก้วร่วง เลิศ อันนี้ก็น้ำพริกปลาแดกใช่ไหมพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ้ะ จับๆ นำกันจ้ะ กินเพื่อ แซ่บหลาย อัดคลิปเสร็จแม่จะไปถ่าย ข่อยว่าจะถ่ายอันวิดีโออันกินข้าวไหมอันแพ้พักกดไหมพี่น้อง โทรศัพท์มัน ต้องใช้เครื่องนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ๊แก้วในเด้อสู้ๆเด้อจ้าพี่น้องข่อยก็เปิดโหมดมืออาชีพบ่ได้ดอกจักว่าหะเปิดตรงไหนมันบ่ขึ้นให้แม่ มันไม่ขึ้นโหมดมืออาชีพให้แม่พี่น้อง